ปลูกพืชผักกันได้สักระยะ ก็ต้องมาดูแลเขาสักนิดนะคะ ตอนนี้ฟักทองของแม่หน่อยเริ่มไต่ขึ้นค้างแล้วค่ะ ใกล้ที่จะติดดอกเต็มทีแล้ว ตอนนี้ทรงพุ่มเขาก็สวย ใบเขาก็ใหญ่และลำต้นก็แข็งแรง แต่แม่หน่อยก็ยังหวั่นๆค่ะ กลัวจะเหมือนหลายๆ ครั้งที่เคยปลูกมา พอต้นสมบูรณ์ดีแล้วก็กลายเป็นว่าบ้าใบ ไม่ออกดอกออกผลให้ซะงั้น ก็เลยต้องรีบหาตัวช่วยให้เขานิดนึงนะคะ วันนี้แม่หน่อยก็เลยฉีดพ่นอะมิโนสาหร่ายให้กับเขา อะมิโนสาหร่ายตัวนี้จะช่วยส่งเสริมในการแตกตายอดหรือตาดอก เพื่อให้เกิดการสร้างใบใหม่ หรือการสร้างดอกและช่อดอกของพืชค่ะ ช่วยให้พืชสมบูรณ์โดยเฉพาะในช่วงการพัฒนาขนาดของผล และยังช่วยให้คุณภาพของผลดีขึ้น ช่วยในการส่งเสริมการแตกรากใหม่ ฟื้นสภาพต้นหลังจากการเก็บเกี่ยวด้วยนะคะ ใช้ได้กับต้นส้ม ทุเรียน ไม้ผล ไม้ดอก และพืชผักต่างๆ ค่ะ ฉีดพ่นให้กับฟักทองเสร็จแล้ว แม่หน่อยก็ย้ายฝั่งมาที่ถั่วฝักยาวบ้างนะคะ น้องถั่วฝักยาวของเราจะได้ผลิใบและแตกตาดอกเยอะๆค่ะ ในการปลูกพืชผักก็ต้องเอาใจใส่ดูแลกันนิดนึงนะคะ แม่หน่อยก็ศึกษาหาข้อมูลจากที่ต่างๆ แล้วก็นำมาปรับใช้กับพืชผักของตัวเองค่ะ การฉีดพ่นให้ปุ๋ยทางใบนี้เราจะทำกันในช่วงเช้านะคะ ทำให้เสร็จไม่เกิน 9 โมง ปุ๋ยทางใบของเราก็จะได้ประสิทธิภาพที่ดีค่ะ การฉีดพ่นอะมิโนสาหร่ายกับพืชผักต่างๆ เราจะใช้ขนาด 30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะคะ แม่หน่อยซื้อมาขวดเดียว ใช้กับพืชผักที่ออกดอกออกผลได้ทั้งแปลงเลยค่ะ หากเพื่อนๆสนใจ แม่หน่อยมีแปะตะกร้าไว้ที่หน้าช่องให้แล้วนะคะ